แอนนา นาตาชา อดีตนางแบบดังร่วมแสดงความยินดีหลังลูกชายสำเร็จแต่ไร้เงาตุ้ย ธีรภัทร์นะครับ ต้องบอกว่าล่าสุดแอนนา นาตาชา อดีตนางแบบชื่อดังนั้นก็ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว หลังร่วมแสดงความยินดีกับความสำเร็จของลูกชาย แต่งานนี้กลับไร้เงาของตุ้ย ธีรภัทร์ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่หลายคนเสียดายเอามากๆ เมื่อคู่รักอย่างตุ้ย ธีรภัทร์และอดีตภรรยาแอนนา นาตาชา ที่ขาเตียงร้าวเคยถูกลืมมาเป็นระยะเวลาเมื่อ 2 ปี ได้เป็นที่ทราบกันดีว่าทั้งคู่มีลูกชายด้วยกัน คือน้องไตตันตอนนี้อายุ 11 ปีแล้ว และก่อนหน้านี้ทางด้านแอนนา นาตาชาก็ได้ฉลองวันเกิดให้น้องไตตันเพียงลำพัง โดยเธอนั้นได้เผยภาพผ่าน IG พร้อมแคปชั่นสั้นๆว่า My 11 year old boy นะครับ นี่ก็คือแคปชั่นสั้นๆของเธอนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าล่าสุดทางด้านของสาวแอนนา นาตาชานั้น อดีตนางแบบชื่อดังก็ได้ออกมาโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวอีกครั้ง ร่วมแสดงความยินดีกับลูกชายของตัวเองนะครับที่เรียนจบ แต่กลับดูไร้เงาตุ้ย ธีรภัทร์ซึ่งเธอนั้นก็ได้โพสต์ภาพคู่กับลูกชาย พร้อมอีโมจิรูปหมวกบัณฑิต ท่ามกลางเหล่าชาวเน็ตที่เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมายเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับ